การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแถลงข่าวเนื่องในโอกาสวันสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครบรอบ 60 ปี โดยมีนายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในการแถลงข่าว โดย PEA มุ่งมั่นพัฒนาองค์กร สู่การเป็น digital utility รองรับยุคเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไฟฟ้า พร้อมปรับตัวเป็น digital organization นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับขั้นตอนการดำเนินงาน ให้รวดเร็ว ถูกต้อง ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้น มุ่งมั่นให้ประชาชนมีไฟฟ้าใช้ 100%โดยมีคณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และสื่อมวลชน ร่วมรับฟังการแถลงข่าวณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่
จากโครงการที่ผมได้นำเสนอไปไม่ว่าโครงการพัฒนาระบบส่งและจำหน่ายโครงการฐานข้อมูล GIS โครงการระบบ SCADA เนี่ย PEA เราเนี่ยให้ความมั่นใจกับทางผู้ใช้ไฟทั้งประเภทอุตสาหกรรม ธุรกิจขนาดเล็กที่อยู่อาศัยได้ว่าระบบไฟฟ้าของเรามีความมั่นคง มีความปลอดภัย มีประสิทธิภาพ เราจะมีโครงการใหม่ๆ เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจของไทยในระยะยาวด้วยครับ